สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ ก้อยต่อ ขีดละ 100 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อยกกิโล 750 บาท นี่ อันนี้คือสุกแล้ว นึ่งแล้ว เกิดมาก็เพิ่งจะเคยกินนี่ล่ะ คือกันกับไข่มดแดงนี่ล่ะแม่ คักเลย จานนี้ 400 บาท อันดิ้นแดวๆอยู่นี่นะ 200 บาทค่ะเนาะ แม่นบ่ เขาว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บ สดเลย ข้าวเหนียวบ่สน คนขายบอกว่า กินดิบก็ได้ เฮ็ดสุกก็ได้ค่ะ ก็เลยแบบทำสุกดีกว่าเนาะ เราไม่เคยกิน แซ่บ ว่าไงหล่อ สบายดีไหมล่ะ อย่ามากัดปากฉันนะ ปากฉันยิ่งโปอยู่ <laughs> เธอชื่อต่อเหรอ อย่าเด้อ เว้าหยอกซื่อๆเด้อ มัน แซ่บอยู่ค่ะ ผู้บ่เคยกิน ผู้ผิดกระบูนก็สิผิดอยู่ บ่ถืกธาตุหั้นนะ ผักติ้ว ผักกระโดนค่ะ ตลาดสกลนครหลายๆเนี่ย บ่ ดิ่ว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 อยู่เนี่ย เบิ่งใส่เบิ่งไกลๆ เห็นบ่คะ มันมาเป็นลังๆเลย อ่ะ ปานนอนสัว เครื่อง คือดวงสาคูอ่ะ เนาะ มันกินโตแต่โตตอกอะ จักอะไรยังไง ก็ได้ซื้อมาแบบนี้เลย สำหรับคนที่ ไม่รู้ก็จะได้รู้พร้อมกันเลย แซบเลยล่ะ เป็นมันๆ ต่ออย่างเขาเอิญหัวเสือบ่ะ เขาบอกว่า ถ้ามดไม่ตอมมันอะไม่ตายค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้ค้างคืน เอาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ว่าสั่ง มาอยู่สกลนครเนี่ยแนวใดบ่เคยกินก็ได้กินจ้ะแม่ <laughs> มีมัดทุกอย่างแบบ ใส่กับข้าวบางเด้เนาะ มิ่มก็แซ่บเด้ เป็นห้อง เป็นน้ำแบบ คือน้ำนมนะ แซบค่ะ อันนี้ก็แม่นหมด <coughs> มันจะมีสองรังนะ แต่อยู่ในรังเดียว ว่าไงหรอ นี่มาตอดปากซะเด้อ ตัวนี้ยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลยค่ะ เขาว่า แต่ถ้าอยู่นานๆไป มันก็เริ่มสิตอดคนแล้ว ตัวแบบนี้ตัวดำๆเนี่ย นี่แบบนี้เลย บอกง่ายๆคือแม่เป่ง คล้ายๆอยู่ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บอ่ะติ ก็ไม่ได้มีบ่อย มันมีตามฤดูกาลเนี่ยอันนี้นะคะ ไม่ได้มีตลอดฤดูกาลเนี่ย ไม่ใช่ต่อเลี้ยง อันนี้เป็นต่อหามานะคะ <coughs> กลับมาวิธีการหาเขาบ่รู้จักค่ะวิธีการ ไปอูดไฟบ่ อูดไฟบ่ ไม่รู้กัน น่ารักแท้ๆเต็มตลาด ก้อยคือก้อยไข่มดแดงเลยค่ะ ก้อยคือก้อยไข่มดแดง ก็เขาบอกว่าหนึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บว่าซั่น มันไง อันตัวนางมัน ตัวนางก็คือคล้ายๆกับแม่เป้ง ตัวนางก็คือคล้ายๆกับแม่เป้ง มดแดง แซบ ตัวดำๆนี่อันนี้เด้พวกจังซี่เด้ ก็เป็นแซบอีกแบบ ตัวแบบนี้แซบ มันๆค่ะ อันนี้ก็แกะออกมา นึ่งทั้งรังเลยก็ได้ แล้วก็เขย่าออก หรือบ่นึ่งทั้งรังก็แกะออกมานึ่งก็ได้ค่ะ ได้หมดคือกัน อิหยังหล่นบ่ ทั้งหมดนี่600 บาท600 บาทเอง เป็นหยังคือต้องบอกราคาอยากอวดให้คนรู้บ่ว่าซั่นบางคนก็ว่าคอมเมนต์มีอยู่ บางคนเขาก็อยากรู้ราคา เจ้าซื้อมาจั่งใด เพื่อฉันไปซื้อฉันจะได้รู้ราคาฉันจะได้รู้ว่าอ๋อราคานี่ประมาณเท่านี้แค่นั้นล่ะ ไม่ได้มีหลายกว่านั้นดอก แซบบ่แซบขึ้นอยู่กับผู้มักส่วนฉันก็ เฉยๆอยู่เด้ กินก็ได้บ่กินก็ได้แหม อันนี้แหม แต่ก็บ่ได้ย้านไม่ได้กลัว ความแซ่บบ่ ก็บ่ได้เลิศเลอเพอร์เฟกต์กะ ไข่มดแดงก็ได้ มื้อนี้ว่าสิซื้อเงาะคืออยากกินบักเงาะค่ะลืม มันสิเป็น กลิ่นควัน ของเขาไปอูดมานี่ล่ะ อูดแปลว่าลมควัน กัดพี่ศพฉันมึงได้น่ะ ปาก อย่างนึงอยู่เพ้อเวอร์อยู่ คักก็สิฟิลเลอร์10 ซีซีพุ่นล่ะ นี่ เบิ่งมันกัด มันตอด แล้วก็สิมีน้ำออกมา แกงต่อ จะเป็นครูโรงเรียนค่ะ กินอีกก็ได้ บ่กินก็ได้ ทำ ก็ได้อยู่นะ <laughs> ถ่ายรูปไง จะเป็นจั่งซี้ได้เบิ่ง เอา เบิ่งไกลๆ เห็นบ่ คืออิหยัง เฮ็ดแบบหยิบหยับหยิบหยับหยิบหยับ แบบนี้เลย หันเห็นบ่ ดึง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  นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ